สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ มาแล้วเลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์ใบจริงงวด 17 มกราคม 68 เหลืออีก 2 วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลประจำวันที่ 17 มกราคมกันแล้ว เชื่อว่านักเสี่ยงโชคทุกท่าน ต่างก็คงกำลังตามหาเลขเด็ดกันอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขจากเหล่าคนบันเทิง นักใบ้หวยชื่อดัง จากสำนักต่างๆ แหล่งโซเชียล ซึ่งในวันนี้เราก็ได้มีแนวทางจากเจ๊ฟองเบียร์มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งมีแนวทางดังนี้ค่ะ เลขเด่น 9 เลข 2 ตัว 92 94 93 เม็ดเดียว 95 359 เลข 3 ตัว 699 839 อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าว เป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นเศรษฐี รับทรัพย์ในงวดวันที่ 17 มกราคมกันทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่มาจาก Facebook เจ๊ฟองเบียร์ 888 ค่ะ